สวัสดีทุกคนครับ เราจะไปไหนข้าวหอม
ไปให้อาหาร
น้องหมา
เหมือนเดิมค่ะ มีสี่ตัวเช่นเดิมเลยนะคะ
นี่ตอนนี้เราจะกลับ ให้อาหารหมานะครับให้อาหารลูกหมา ตามมารับชมนะทุกคน
เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ วันนี้ให้ไก่ค่ะ
นะทุกคน ถึงแล้วนะครับมา ไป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 
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
โอ้โหเหมือนอะไรนะคะ
นู่นพาเดินไปพาเดินไปพาเดินไปเร็วไป
เขาเหมือนอะไรนะ
มาออกไปไปเดินให้มันตรงนู้นไป มาเร็ว
หมอนี่มา
น้องดักอ่ะ ป๊าป๊าน้องถอยหลังน้องถอยหลังว้ายมาแล้ว
มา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 
ป๊ามาแล้ว
มาแล้วนะครับมาครบแล้วทุกคน
ป๊าป๊ามัน
อ๋อมันกินขนมปังอยู่ดีเลยมัน
มาเร็วมา นี่ข้าวหอมข้าวหอมจัดการ เอาเลยข้าวหอมจัดการเลยเทเลยเทเลย
ไปเลยเหรอ
นี่เทเป็นกองกองเทเป็นกองกอง
อ๋อนี่ไงมัน
นี่ทุกคน นี่ นี่ทุกคนคิดดูนะครับว่า นี่พวกเรามานั่งดูจับได้จับได้จับได้รูปเบาๆนี่ครับ นี่
นู่นมันกินขนมปังอยู่ตรงนู้นพวกมา
โอ้จับได้นะ
ไม่น่ารักอุ้ยโอเคมากเลยหมาตัวนี้ โอเคไหมบอก
นี่ทุกคน
ป๊าป๊ามันทำแบบนี้ คือมันน่าจะหิวมาก
มันขู่
นี่ไม่ต้องแย่งกันนะครับเพราะว่าหนึ่
กรอบเลยลูกขนมปังที่เรากำลังกินอยู่นะ แล้วก็
งโครงนี่อิ่มเลย เดี๋ยว
พอน้องรู้ว่าเรามาก็คือ
โอ้โห
ใครรู้ไหมตามมาเลยแรกนู่นน้องขาวแล้วก็ตามมาด้วยนี้แล้วก็นี้แล้วก็นี้ค่ะ
ไม่มันได้ยินเสียงรถนะพัด ไอตัวนี้มาหลังเพื่อน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ติดคอ
อย่า
ติดคอ
ไม่ได้ติดคอสับละเอียดแล้วแต่ว่ามันแย่งกันไง
ตัวมันไปไหนอะ
นู่นนู่นนู่นพาไปแอบ ตอนนู้นพาไปแอบนะทุกคน
ตอนนู้นไปกินคนเดียวกว่าพี่เบิ้ม
อ๋อไปฉี่ไปฉี่ไปฉี่
ปลามันกัดไม่เข้าเลยตัวนั้น
ไปฉี่
ปลาใส่กิ๊บไปตัวนั้นมันพยายามแล้วมันกัดไม่เข้า
มันไปฉี่แล้วก็กัดด้วยนะ
เดี๋ยวเชื่อนะวันนี้ไม่คู่กันนะ
กินกระดูกได้แถม อุ้ยน่ารักมากเลยเหมือนหมีเลย เราจะต้องเชื่อตัวนี้ว่าเบบีนะ
ไม่
ไม่ โอ้ยอย่า อะไร
อะไรมันไม่ได้ขี้ ไปไหนแล้วตอนนั้น
นู่นอยู่นู่น
รักกินอยู่
ไปลักกินอยู่ตรงนู้น
<laughs> ดูหลังเธอ
ออกมาหาแล้วออกมาหาแล้วทุกคนนี่กินเสร็จออกมาอีกแล้วนะทุกคน
โอ้มาแล้วมา
นั่นแยกกันมันแยกให้มันแยกให้มัน
เฮ้ย เฮ้ย
แต่ไปแยกให้
อืม
นี่ทุกคนนี่ตัวนี้เป็นจ่าฝูงนะบางแก้วนี่ดุโคตรโคตรเลยทุกคน
บางแก้ว
บางแก้ว
น่าจะใช่แหละตัวเนี้ย
ปลาคู
ไอตัวขาวนู้นมึนนะตัวขาวนู้นกำลังมึน
ถ้าไปเลี้ยงนี่
ตัวขาวนั้นมันตัวเมีย
โอ้ยอ้วนมากเลยน้อง เดี๋ยวเราก็ให้น้องเล่น
มันมอกไม่ใช่สุดทีล่ะบางแก้วผมมอก ไอตัวนี้จับใช่ไหมปะ
เห็บเอ้ย อันนั้นมันนั่น
นู่นพาไปอีกแล้วทุกคน นู่นพาไปอีกแล้วนะ
อุ้ยเอาชิ้นใหญ่เลย
นี่นะครับที่เหลือก็จะประมาณนี้ทุกคน
อุ้ย
ไว้
ตัวไหนล่ะ
มันโคตรดุเลยเนี่ยตัวขาวนี่
ชิวาว่าเอาไม่ใช่
บ้านเธอ
ไว้
เฮ้ย ผมแม่มันออกมาเราได้วิ่งเลย
วิ่งไม่ได้ไอ้อ้วน
กินหนัง
นุ้ยนุ้ยกินสบายกันนะ
หยิบไปให้ตัวนู้นเลย
กูระวังนะระวังนะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้บางแก้วนี้ไม่ได้
บางแก้วบางแก้วบางแก้ว
เอาโก้เอาหยิบไป เนี่ย พี่โบ๊ทเอาไปตัวโน้นนะครับ ปลาหนีอีกแล้วทุกคน
ฮะ
นู่นปลาหนี
สองชิ้นแล้วกินไม่ทัน
เอาไหม
เชื่อไหมเดี๋ยวมันต้องเอาอีก ป้าปลากระป๋องเอานี่
ไม่รู้ก็มีนะ
หมดเลยนะครับ
ว่าเราไปกันรหัสแล้วเลย
ไอ้ตัวนู้นไอ้ตัวขาวกินสบายสุด
ป๊าป๊า
มีอีกเหรอก็ให้มันดิ
บันเอ้ย
ให้มันดิ
ไว้ มาเร็วมาเร็ว เอาไหม
เดี๋ยวมันมาเอง
เอาไหมเบบี
เดินรอเรียกมันรอเรียกมัน
เบบี
เรียกดิ
มาเร็วมาเร็ว
ทำจุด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 ดิ โอ้มันดุจริงๆครับไอ้ตัวนี้
มานี่ มานี่เบบี
เรียกเบบีใหญ่แล้วทุกคน
ให้มันกินนี่มันมาแล้วมาแล้ว มาเร็ว โอ้โหกินอยู่มันน่ารักมากเลย
เดี๋ยวรอให้มันกินเสร็จก่อน ตัวนี้ติดฟัน
ชักกระตุก
ไม่ติดฟันติดฟัน
มาเร็ว กุโก้มันกลัวเธอเลยเบบี
อร่อยเรา โทษแต่เพื่อน
บีมาเร็วมาเร็ว มาเร็วบีบี
จะรู้หนูกินสบาย
เบบี มาเร็ว เอาไหม เบบีนี่ไก่โอ้โห กินสบายเลยนะไอ้เต้า ไม่ต้องมากินละ มาเร็ว ผมไม่กินนะหนูไม่กินมาเร็ว ปุ๊บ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  มาเร็วมากินมาเร็ว บีมาเร็วมา กูกลัวมันกลัวเดี๋ยวให้ไอชีอันนั้นก่อน ด็อกด็อกด็อก
ยุงทั้งนั้นเลยเนาะ
เบบี
ระวังยุงนะ
มาเร็ว มากินที่มือมา
ให้ตัวนู้นก็ได้เนาะตัวไหนก็ได้หอมแต่ว่าระวังนะไอ้ตัวนี้เหมือนจะดุ
ชื่ออะไรอ่ะมันชื่ออะไรอ่ะ
ไก่บางแก้ว
มันกินอยู่คนเดียวมันก็โมโห
อันนั้นไปแล้วไป เลยถอย
มาเร็ว
คนเดียวป้าเอากันหรอก
เดินไปให้มันดีเดินแบมือให้มันเลย เดินให้มันเห็นอีกดิมันเป็นตัวเล็กแบมืออย่าไปกลัว แบมือ นั่นเลยน้องอ๋อ นั่นเลย เข้าไปถึงปากเลยเข้าไปถึงปากเลยมันไม่กัด
แล้วมันไม่กัดอ่ะ
แล้วบอกว่ามันไม่กัด นั่นเชื่อแล้วยังเห็นไหม บอกว่ามันไม่กัดนี่
เว้ย
ข้าวหอมป้อนอยู่นะครับทุกคน
อันนี้ด้วยค่ะ
เธออย่าทิ้งถุงอย่างนั้นเลยมันกินถุงกันอ่ะ
คายออกมาแล้วตอนนี้จังหวะนี้เพราะมันมีกระดูกเลยทุกคนนะ
ไอตัวนี้โคตรใหญ่เลยนี่ตัวนี้
อันนี้
พุ
โอ้โห
งตัวนี้มันใหญ่กว่าเพื่อนนะแต่ตัวนู้นนะพุงใหญ่
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวพี่อะ
ใช่มันเกิดก่อนโอ้โหขาสั่นเลยตัวนี้ กินไม่ได้ขาสั่นตลอดเวลา
ติดฟันติดฟันติดฟันอยู่ติดฟันอยู่ เดี๋ยวมันหาทางออกเองแหละ เวลาติดฟัน
มาเลย มาเร็วลูกมา โอ้โห เหลือเชื่อนะโอ้โหบูหนู หนูอย่าเล่นนะอุ้ยอุ้ย มันมีอะไรผิดพลาดเลย กินสบายเลยเนี่ย
นี่ครับ
พาหมาเดินเล่นพาหมาเดินเล่น นี่มันไม่กินอันนี้บ้างเลยนะ
อิ่มแล้ววันนี้
อิ่มแล้ว ติดฟัน
เดี๋ยวมันรู้เอง เนี่ยตัวนี้กำลังกวาด
นี่ค่ะ บุฟเฟ่อาหารใหญ่ค่ะ
กินเนื้อ
มาเร็วมาเร็ว ฉีกชิ้นเล็กๆ มาเร็วป๊อกป๊อก ต้องกลัวตัวนั้นนะ
ได้ไก่แล้วมันไม่กินแล้วแหละ
ขนนี่มากเลยอะคะ อ่ะฮอตปึ๊บจึม มา ดูปึ๊บจึม อย่าเคลียร์มัน ไว้
รูปมันได้รูปมันนะรูปมันนะ
ใช้กระตุกแล้วตอนนี้ ใช้กระตุกหมา อีสานชอบหมาจริงๆกระตุก
บิดฟันไม่ออกที
พ่อลืมเอาน้ำมาไม่ใช่เหรอ
ก็พรุ่งนี้ก็เอามา
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่า
นี่ค่ะ มา ดูสิใครจะกินก้อนใหญ่ขนาดนี้ได้นี่ นี่
เอออะไรอันเค้ก
เค้กมีคนเอาเค้กมาให้ด้วยให้หมา
บางแก้ว ปึ๊บ โอ้โห ไปก่อนดีกว่า มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว